ส่อง 5 อันดับกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก น้องพึ่งครับ วันนี้เรามาส่อง 5 อันดับกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกกัน
ดีเลย น้องเพิ่งอยากรู้เหมือนกันค่ะ
ถ้าจะพูดถึงความรวยระดับราชวงศ์คงไม่ใช่แค่รวยธรรมดาครับ แต่คือความรวยแบบที่เรียกได้ว่า สืบทอดกันมาแบบรุ่นต่อรุ่น บวกกับการลงทุนที่ฉลาดสุดๆ ลองมาดูกันครับว่า 5 อันดับที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้มีที่มาที่ไปกันยังไงบ้าง อ้างอิงข้อมูลจาก CEO World Magazine World Richest Royals 2025 Ranking ครับ เริ่มที่อันดับ 5 คิงโมฮัมเหม็ดที่ 6 แห่งโมร็อกโก ท่านนี้ทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ 3.5 แสนล้าน รายได้หลักๆ มาจากสิ่งที่เรียกว่ากษัตริย์นักธุรกิจครับ พระองค์ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทโฮลดิ้งยักษ์ใหญ่ที่ชื่ออัลมาดา ซึ่งไปลงทุนในแทบทุกอย่างในโมร็อกโก ตั้งแต่ธนาคาร เหมืองแร่ ไปจนถึงพลังงานสะอาด เรียกว่าเศรษฐกิจโมร็อกโก ขยับไปทางไหน พระองค์ก็มีส่วนร่วมเกือบหมด ขยับมาที่อันดับ 4 เจ้าชายอัลวาลีดบินทาลัลจากซาอุดีอาระเบีย ทรัพย์สินอยู่ที่ 5.2 แสนล้านบาท คนนี้คือตัวพ่อแห่งวงการนักลงทุนเลยครับ พระองค์ไม่ได้เน้นแค่ธุรกิจในประเทศ แต่เน้นเล่นแร่แปรธาตุในตลาดโลก ผ่านบริษัท Kingdom Holding ไปซื้อหุ้นบริษัทดังๆ อย่าง Apple Twitter หรือ X กลุ่มโรงแรม Four Seasons เรียกว่าเน้นกำไรจากตลาดหุ้น และอสังหาระดับโลกเป็นหลัก ส่วนอันดับ 3 คิงซัลมานแห่งซาอุดีอาระเบีย ทรัพย์สินอยู่ที่ 7.3 แสนล้านบาท รายได้หลักๆ ก็มาจากทองคำดำหรือน้ำมันนั่นแหละครับ เพราะตระกูลซูดคุม บริษัทน้ำมันที่รวยที่สุดในโลกอย่างซาอุดีอารามโกอยู่ นอกจากน้ำมันแล้ว ก็ยังมีทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่เป็นอสังหา และเงินลงทุนอื่นๆ กระจายอยู่ทั่วโลกแบบนับไม่ถ้วน มาถึงอันดับ 2 สุลต่านฮัสซันัลโบลเกียแห่งบรูไน ทรัพย์สินอยู่ที่ 1.05 ล้านล้านบาท ถ้าพูดชื่อบรูไนทุกคนต้องนึกถึงน้ำมันและก๊าซธรรมชาติครับ ซึ่งนั่นคือบ่อเงินบ่อทองหลักของพระองค์เลย ความรวยของท่านเป็นตำนาน ขนาดที่ว่ามีรถสะสมในโกดังเป็นพันๆคัน และมีพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากทรัพยากรธรรมชาติใต้ดินล้วนๆ สุดท้ายอันดับหนึ่งก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงของไทยเรานั่นเอง ทรัพย์สินรวมๆอยู่ที่ 1.8 ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าทิ้งห่างอันดับอื่นอยู่พอสมควร รายได้หลักๆ มาจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ที่ดูแลที่ดินทำเลทองทั่วกรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัด รวมถึงการถือหุ้นใหญ่ในบริษัทระดับเบอร์ต้นๆของเมืองไทย อย่าง SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ และ SCC ปูนซีเมนต์ไทย
ที่แท้เป็น 5 ท่านนี้นี่เอง น้องพึ่งคิดว่าความรวยของราชวงศ์โลกไม่ได้มาจากโชคช่วยนะคะเนี่ย แต่มีทั้งแต้มต่อจากทรัพยากรธรรมชาติที่ติดตัวมาแต่เกิดกับความสามารถในการบริหารการลงทุนให้งอกเงยตามยุคสมัย ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ